สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องชีวิตคนบ้านบ้านคือเก่าเนาะจ้า เข้าสวนตอนเช้าจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมากินกาแฟ แล้วก็เข้าสวนจ้าพี่น้อง ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นก็เฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง เราก็มาเตรียมน้ำจ้า ผักสลัดที่เราขายไปเบิดแล้ว เราก็ล้างกล่องโฟมแล้วก็เปลี่ยนถุงพี่น้อง เปลี่ยนถุงแล้วมาเตรียมน้ำไว้เนาะจ้า ไว้มื้อหนึ่ง ลองเบิ่งจ้าพี่น้องว่าถุงใดเพิ่นรั่วบ่ น้ำปุ๋ยเราก็จั่งบ่เหี่ยถิ้มเนาะจ้า หลังจากที่เราเตรียมน้ำแล้ว เราก็เก็บผักเสี้ยนต่อพี่น้อง หันมาหาผักเสี้ยน ผักเสี้ยนก็พอเก็บแล้วเนาะจ้า อันนี้เราก็พื้นที่เล็กๆพี่น้อง เราก็สร้างรายได้ได้จ้า สร้างรายได้รายได้รายวัน โอ้ ลิ้นก็รัวขนาด สร้างรายได้รายวันเนาะพี่น้องเนาะ มีรายได้รายวันรายสัปดาห์เนาะจ้า บ่ต้องปลูกอย่างละหลายพี่น้อง ปลูกอย่างละเล็กละน้อย เราจั่งบ่กดดันเนาะจ้า ถ้าปลูกแต่ผักสลัดเบิดเราก็จะคิดยากสิไปขายไสน้อ เพิ่นว่า อันนี้มีเทิงผักเสี้ยนผักสลัด อยากกินหยังก็ปลูกเนาะพี่น้อง จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่นจ้า นี่เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง จะเก็บไปเรื่อยเนาะพี่น้อง เห็นหญ้าเราก็รกไปจ้า เติมน้ำไปนำ เก็บผักไปนำ ซามลูกเรานอนยังบ่ตื่นเนาะจ้า เอื้อยเพิ่นก็เบิ่งน้องท่าจ้า ถ้าคนน้อยตื่นขึ้นมานี่ก็จะวุ่นแหน่จ้าพี่น้อง อ่านี่ล่ะพี่น้องหันมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้า ก็จะเป็นผักสลัดที่เราปลูกไว้ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ตัดแต่งกิ่งต้นกระเจี๊ยบเนาะจ้า มันสูงโพดเนาะพี่น้อง ตัดออกเพิ่นจะได้แตกหน่อแตกแหนงใหม่จ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า